วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักโครงการพลาสติกแบงค์นะคะ ซึ่งเป็นโครงการดีๆของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ที่จะช่วยลดขยะพลาสติกออกสู่สิ่งแวดล้อม ด้วยการส่งต่อพลาสติกเหลือใช้ ทั้งพลาสติกชนิดอ่อนและชนิดแข็ง ไปยังโครงการที่รับแปรรูปขยะพลาสติก เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำกลับไปใช้ประโยชน์ต่อได้ค่ะ โดยนำมาบริจาคได้ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ ถนนสิรินธร ซึ่งจะเปิดรับเดือนละสองครั้ง คือในวันที่หนึ่งและสิบห้าของทุกเดือนนะคะ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาค่ะ แต่ถ้าตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ จะรับบริจาคในวันทำการถัดไป เดี๋ยวเรานำขยะพลาสติกไปบริจาคที่ลานกิจกรรมใต้อาคาร ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์กันเลยค่ะ การบริจาคขยะพลาสติกให้กับโครงการ สามารถนำมาสะสมคะแนนเพื่อลุ้นรับของรางวัลได้ด้วยนะคะ โดยของรางวัลก็จะมี หน้ากากอนามัย สเปรย์แอลกอฮอล์ กระเป๋าผ้า และรางวัลใหญ่เป็นข้าวสารสวนดุสิตขนาด ห้า กิโลกรัมเลยนะคะ สำหรับขยะพลาสติกที่จะนำมาบริจาคให้กับโครงการนั้น จะต้องทำความสะอาดและตากให้แห้งค่ะ ถ้าเป็นซองพลาสติกบรรจุสินค้า จะต้องทำการแกะหรือว่าตัดสติกเกอร์ออกก่อนนะคะ พร้อมทั้งแยกเก็บให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ประเภทของขยะพลาสติกที่รับบริจาค แบ่งเป็น สาม กลุ่ม คือ ประเภทของพลาสติกอ่อน หรือพลาสติกยืด ที่สามารถนำมาบริจาคให้กับโครงการ ก็เช่น ถุงซิปล็อก ถุงผลไม้ พลาสติกกันกระแทก หรือแม้แต่ซองพลาสติกบรรจุสินค้า โครงการก็รับนะคะ ส่วนพลาสติกแข็งที่รับ ก็เช่น กล่องพลาสติกบรรจุอาหาร ขวดพลาสติก รวมถึงช้อนส้อมพลาสติก โครงการเราก็รับด้วยค่ะ ฝาขวดพลาสติกที่จะมาบริจาคให้กับโครงการ ก็จะต้องเป็นฝาขวดที่มาจากขวดน้ำดื่มพลาสติกเท่านั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการส่งต่อพลาสติกไปใช้ประโยชน์กันนะคะว่า โครงการเราส่งต่อไปที่ไหนบ้าง โครงการแรก โครงการ Precious Plastic Bangkok ซึ่งจะรับฝาขวดพลาสติกไปแปรสภาพเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ โครงการที่สอง โครงการศูนย์เรียนรู้แนวร่วมปฏิวัติขยะ อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งจะนำขยะพลาสติก ไปกลั่นเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อใช้ภายในชุมชนค่ะ ส่วนโครงการสุดท้าย เหมาะกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ช่วงนี้เลยค่ะ เราจะนำขวดน้ำดื่มพลาสติก ส่งให้กับสำนักงานเขตบางพลัด เพื่อนำไปเปลี่ยนเป็นชุดป้องกันความปลอดภัยส่วนบุคคล หรือชุด พี พี อี ให้กับทีมบุคลากรทางการแพทย์ ในโครงการแยกขวดช่วยหมอ เป็นอีกโครงการหนึ่งด้วยนะคะ มาร่วมบริจาคกันเยอะๆนะคะ เพื่อช่วยกันลดปริมาณขยะพลาสติกออกสู่สิ่งแวดล้อม พวกเรารออยู่นะ